สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวล่าสุดของกราฟที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ากราฟเนี่ยพวกเขาเนี่ยกำลังแย่เพราะว่ากราฟเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ส่วนทางด้านเส้นทางการหลบหนีในปัจจุบัน เราก็จะได้เห็นนะว่าเรือรบของกราฟพวกเขานั้นก็กำลังย่ำแย่เหมือนกัน เพราะว่าในตอนนี้วาโลปิซโลผู้ที่มีความสามารถของมนุษย์เกาะเขานั้นได้เปลี่ยนส่วนหนึ่งของเกาะให้กลายเป็นมือและเขาก็กำลังจะใช้มือขนาดยักษ์ในการทำลายเรือของกราฟใช่ไหมฮะซึ่งจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าดูเหมือนพวกเขานั้นกำลังย่ำแย่และก็หมดหนทางในการหลบหนีใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้ในตอนนี้มีเรื่องราวหนึ่งที่มันน่าสนใจ แต่ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี้มันก็น่าเสียดายนะฮะที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยสักหน่อยเพราะมันขึ้นอยู่กับคนหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้โคบี้นั้นได้ช่วยเหลือไว้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดในตอนนี้คนคนนั้นเนี่ยเขานั้นไม่ได้อยู่ที่เกาะโจรสลัดแล้วก็หนีไปแล้วนะฮะนั่นก็จะหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยโอกาสที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าวิกฤตของกราฟในปัจจุบันมันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันนั่นคือกราฟหลังจากนี้จะมีโอกาสหรือไม่ที่เราจะได้เห็นกราฟในร่างไนท์แมร์เพราะว่าด้วยความที่ว่าในเนื้อหาในปัจจุบันมันก็จะมีเรื่องราวที่กราฟได้รับบาดเจ็บแล้วก็กำลังเสียเปรียบใช่ไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีการปูเรื่องราวที่โมเรียเขานั้นบุกมาหากลุ่มหนวดดำเพราะว่าเขานั้นจะมาตามหาอับซาลอมแต่ว่าก็น่าเสียดายที่อับซาลอมนั้นถูกชิงพลังผลปีศาจไปแล้วมันก็เลยทำให้หลังจากนั้นเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นโมเรียนั้นก็เลยถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวไว้และหลังจากนั้นเนี่ยเพโลนานั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าโคบี้และพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้ทำการตกลงกันว่าโคบี้เนี่ยปล่อยตัวโมเรียออกมาและเพโลนาก็จะเป็นคนปล่อยตัวโคบี้ออกมาเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเพโลนาและก็โมเรียเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นอยู่ที่ไหนหรือว่าหนีออกไปหรือยังนะฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดพวกกราฟนั้นเจอวิกฤตแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยมันจะเป็นการปูเรื่องราวเพื่อทำให้โมเรียและเพโลนาได้มีการร่วมมือกับกราฟชั่วคราวเพื่อหนีออกไปจากกองโจรสลัดหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้พวกของโมเรียและพวกกราฟพวกเขานั้นจะได้หนีออกจากกองโจรสลัดและก็สามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะฮะ เพราะว่าการที่ในปัจจุบันกราฟเขานั้นได้รับบาดเจ็บและกลุ่มหนวดดำแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีความสามารถที่สูงกันทั้งนั้นซึ่งนั้นก็ทำให้เราเห็นได้นะว่าถ้าเกิดว่ากราฟพ่ายแพ้ขึ้นมาเนี่ยดูยังไงฝ่ายกราฟเนี่ยก็น่าจะพ่ายแพ้แล้วก็ไม่น่าหนีรอดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการปูเรื่องราวของโมเรียและเพโลนาการที่เขานั้นปูเรื่องราวของสองตัวละครนี้ขึ้นมามันจะเป็นเรื่องราวนะฮะที่จะนำไปสู่เรื่องราวการร่วมมือกันกับพวกกราฟหรือไม่เพราะว่าเพโลนาเนี่ยก็จะมีความสามารถสุดโกงเพราะเธอเนี่ยมีความสามารถในการทำให้เหล่าศัตรูนะฮะพ่ายแพ้แล้วก็หมดไฟในการต่อสู้โดยที่เธอนั้นไม่ต้องออกแรงแล้วก็ลงมือในการต่อสู้เลยสักนิด ส่วนทางด้านโมเรียเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะว่าเขามีความสามารถในการใช้เงาเพื่อเพิ่มพลังในการต่อสู้ได้ใช่ไหมฮะและที่เกาะโจรสลัดในปัจจุบันพวกของปีซาโร่เนี่ยก็ได้มีการพูดไว้นะว่าในเกาะแห่งนั้นมันมีเหล่าโจรสลัดอยู่มากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดโมเรียนอยู่ที่นั่นเนี่ยเขานั้นก็สามารถใช้เงาโจรสลัดที่อยู่แถวนั้นเพื่อนำมาใช้ในการเพิ่มความสามารถในการต่อสู้และมันก็ไม่แน่นะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราน่าอาจจะได้เห็นโมเรียในร่างพันเงาอีกครั้งเพราะว่าโมเรียในร่างพันเงานั้นก็จะมีเรื่องราวที่เขาเนี่ยต่อยเพียงแค่หมัดเดียวนั้นก็สามารถแยกเกาะทั้งเกาะได้อย่างสบาย และการที่หมัดของโมเรียในร่างพันเงานั้นมีความรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวของอวาโลปิซาโลที่เขานั้นมีความสามารถของมนุษย์เกาะที่สามารถควบคุมเกาะทั้งเกาะแล้วก็แทรกซึมเข้าไปในเกาะได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าโมเรียในร่างพันเงาเขานั้นจะกลายเป็นคู่ปรับของอวาโลปิซาโลโดยหมัดของเขาเป็นแค่หมัดเดียวที่สามารถแยกเกาะทั้งเกาะหรือไม่ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าต่อให้โมเรียนั้นจะอยู่ในร่างพันเงาเนี่ยแต่ว่าทางด้านกลุ่มหนวดดำนั้นก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากอยู่ดีนะฮะแถมคุซันที่เป็นอดีตพลเรือเอกเนี่ยเขานั้นก็ยังสามารถแช่แข็งโมเรียในร่างพันเงาได้เพราะฉะนั้นก็ลองคิดกันดูเล่นๆนะว่าถ้าเกิดโมเรียในตอนนั้นเขานั้นใช้เงาที่เหลือหรือว่าใช้เงาส่วนหนึ่งเพื่อใช้มาในการเพิ่มความสามารถให้กับกราฟเรื่องราวและก็เหตุการณ์ในตอนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าก็ลองคิดดูถ้าเกิดโมเรียเนี่ยเขานั้นใช้ความสามารถกับกราฟจนกราฟในกลายเป็นร่างไนท์แมร์เหมือนกับลูฟี่ในอดีตไม่แน่นะว่าเราอาจจะได้เห็นกราฟมีพลังและความสามารถเหมือนกับกราฟในวัยหนุ่มก็เป็นได้นะฮะและถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยกราฟในตอนนั้นถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและนั่นก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่มันง่ายดายที่กราฟเขานั้นจะสามารถใช้ร่างไนท์แมร์ต่อสู้กับกลุ่มหนวดดำแล้วก็ยื้อเวลาไว้และการร่วมมือในครั้งนี้ก็จะทำให้กราฟกับพวกโมเรียนั้นสามารถหนีรอดออกมาจากเกาะโจรสลัดได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดโมเรียและเพโลนาในตอนนี้พวกเขาได้หนีออกไปจากเกาะโจรสลัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีกราฟร่างไนท์แมร์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันพีคมากแล้วก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่มันน่าสนใจไม่ใช่น้อย โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ